ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วสำหรับศึกมวยปล้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีอย่างศึก WrestleMania ซึ่งปีนี้ก็อย่างที่ทราบกันว่ากำลังจะจัดขึ้นเป็นปีที่ 38 และตลอดช่วงเวลาหลายสิบปีมานี้ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในศึกแห่งนี้ รวมถึงเรื่องราวน่าประทับใจและน่าจดจำและวิดีโอนี้สถานีมวยปล้ำขอนำเสนอ 5 เหตุการณ์น่าประทับใจในศึก WrestleMania อันดับ 5 ส่งตำนานในบั้นปลายอาชีพเพื่อ retire เปิดมากับอันดับที่ 5 พามาในศึก WrestleMania ครั้งที่ 24 สุดขยี้ใจกับแมตช์การปล้ำที่สำคัญและถูกจับตามองกันอย่างมากที่สุดในค่ำคืนนั้น นั่นคือการเจอกันระหว่างริกแฟร์ปะทะชอนไมเคิลส์โดยมีกติกาว่าหากริกแฟร์พ่ายแพ้เขาจะต้องเลิกปล้ำซึ่งมาถึงจุดนี้สิงห์เฒ่าอย่างริกแฟร์ในวัย 60 ปี ก็ไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วด้านชอนไมเคิลส์เองในใจก็ไม่อยากจะให้อาชีพของตำนานที่ตนรักและเคารพต้องจบลงในค่ำคืนนี้ แรกเริ่มแมตช์มาชอนไมเคิลส์ก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ค่อยอยากจะปล้ำแต่ทางด้านริกแฟร์บอกให้เอาสิคนเราเกิดมาเพื่อต่อสู้ไม่ว่าบทสรุปมันจะเป็นอย่างไรก็ตามทันทีที่ทั้งสองพูดกันเสร็จก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดริกแฟร์ในวัย 60 ปีก็สู้ได้อย่างสูสีแม้จะแก่แต่ก็เล่นงานชอนไมเคิลได้อย่างหนักหน่วงทั้งสองต่อสู้ขบเคี้ยวกันอย่างดุเดือดท้ายที่สุดริกแฟร์ก็ต้องรับชะตาที่เกิดบอกชอนไมเคิลจงลงมือทำให้ดีที่สุดถึงแม้ตนจะแพ้ก็ถือว่าได้แพ้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีที่สุดแล้ว และแล้ววินาทีสุดท้ายก็เกิดขึ้นเมื่อชอนไมเคิลพูดด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่า ผมขอโทษผมรักคุณ และจากการใส่ท่าไม้ตาย Sweet Chin Music เตะเต็มปลายคางของริกแฟร์จนสลบคาที่แล้วชอนก็จับกดนับ 3 ชนะไปในที่สุด หลังจบแมตช์ชอนไมเคิลได้จูบหน้าผากของริกแฟร์ด้วยความรักและเคารพถือว่าตนได้ทำหน้าที่ส่งอำลาแด่ริกแฟร์อย่างถึงที่สุดแล้วแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยความเศร้าเนื่องด้วยริกแฟร์จะต้องเลิกปล้ำแต่มันก็คือโมเมนต์ที่น่าประทับใจของแฟนๆที่ได้ร่วมกันส่งตำนานนักมวยปล้ำในบั้นปลายอาชีพอย่างภาคภูมิใจ และขอบคุณช่วงเวลากว่า 35 ปีที่ปล้ำมาด้วยรักและเคารพเนเจอร์บอยริกแฟร์ อันดับ 4 แด่เพื่อนรัก มาต่อกันที่อันดับที่ 4 อย่ารีรอมากันที่ศึก WrestleMania ครั้งที่ 20 เป็นแมตช์สามเส้าชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทระหว่าง Triple H ชอนไมเคิลส์และคริสเบนวา โดยคริสเบนวานั้นกว่าจะได้มาชิงแชมป์โลกเส้นนี้เจ้าตัวต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากเขาต้องต่อสู้กับนักมวยปล้ำอีก 29 คนเพื่อยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายในแมตช์ Royal Rumble กว่าจะเป็นผู้ชนะกว่าจะได้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์โลกเรียกได้ว่าเหนื่อยและหนักมากๆแมตช์นั้นเบนวาสู้แบบไม่คิดชีวิตเทคนิคที่เขามีเขาก็งัดมาใช้จนหมด และความพยายามของเขาก็เกิดผลสำเร็จ เมื่อเขาสามารถเป็นผู้ชนะในแมตช์นั้น คว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยแรกของตน เบนวาดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ผู้ชมในสนามต่างปรบมือกับความพยายามของเขา เขานั้นคู่ควรกับแชมป์เส้นนี้มากจริงๆ แต่ว่าสิ่งที่น่าตื้นตันยิ่งกว่าก็คือ เพื่อนรักของเบนวาอย่างเอ็ดดี้เกเรโรผู้ครองแชมป์โลก WWE ได้ออกมาแสดงความยินดีแก่เบนวาด้วย สองเพื่อนรักสวมกอดกันและร้องไห้ไปด้วยกัน นี่คือน้ำตาแห่งความสุข น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ น้ำตาของสองสุดยอดนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดตลอดกาล นี่คือสุดยอดโมเมนต์ที่เราจะจดจำไปตลอดในศึก WrestleMania ขอบคุณมากที่สร้างความสุขให้กับพวกเรา คริสเบนวาและเอ็ดดี้เกเรโร อันดับ 3 คว้าแชมป์โลกอาลัยแด่เพื่อนรักผู้ร่วงลับ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 พามาดูเรื่องราวของสุดยอดนักมวยปล้ำหน้ากากอย่างเรมิสเตริโอที่เมื่อปลายปี 2005 เรได้สูญเสียเพื่อนรักที่สุดอย่างเอ็ดดี้เกเรโรไปอย่างไม่มีวันกลับ จากการเสียชีวิตของเอ็ดดี้ทำให้วงการมวยปล้ำโศกเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้าที่เอ็ดดี้จะเสียชีวิตนั้น ครอบครัวของเอ็ดดี้ก็หวังว่าเอ็ดดี้จะสามารถคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองได้ เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล ซึ่งแชมป์โลก WWE เอ็ดดี้นั้นเคยทำสำเร็จมาแล้ว ดังนั้นเมื่อเอ็ดดี้จากไปแล้ว ทางด้านของเรมิสเตริโอก็หวังจะสานต่อแทนเพื่อนรักของเขา เรตัดสินใจอยากจะมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองให้ได้ เพื่อเป็นเกียรติแก่เอ็ดดี้ เรเริ่มต้นด้วยความยากลำบาก เขาสามารถเป็นผู้ชนะแมตช์รอยัลรัมเบิลมาได้ จึงได้สิทธิ์ไปปล้ำชิงแชมป์โลกใน WrestleMania เรเลือกท้าชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทโดยเจอกับเคิร์ตแองเกิลและแรนดี้ออร์ตันในแมตช์สามเส้า ท้ายที่สุดเรก็ต่อสู้สุดชีวิต จนสามารถเป็นผู้ชนะ และคว้าแชมป์โลกเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยแรกในชีวิต และนี่ก็คือเกียรติแก่เอ็ดดี้เกเรโรที่เสียชีวิตไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลก ทุกคนชื่นชมและยกย่องในมิตรภาพของเรมิสเตริโอและเอ็ดดี้เกเรโรสองนักมวยปล้ำที่เป็นเพื่อนรักกันดังคนในครอบครัว และเหตุการณ์นี้เราจะขอจดจำเอาไว้ด้วยหัวใจอย่างไม่มีวันลืม อันดับ 2 สายใยแห่งรักของนักมวยปล้ำและแฟนมวยปล้ำ มาต่อกันที่อันดับที่ 2 ขอพามาที่เรื่องราวสุดน่าประทับใจที่เกิดขึ้นในศึก WrestleMania ครั้งที่ 30 โดยในปีนั้นทางด้านนักมวยปล้ำอย่างแดเนียลไบรอันได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาอย่างยากลำบากจนสามารถได้สิทธิ์ในการขึ้นปล้ำเป็นคู่เอกในการท้าชิงแชมป์โลกถึง 2 เส้น ในอีกด้านหนึ่งก็มีเรื่องราวในชีวิตจริงของแฟนมวยปล้ำรายหนึ่งที่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง โดยแฟนมวยปล้ำคนนี้ก็คือน้องคอนเนอร์ที่เป็นแฟนตัวยงของแดเนียลไบรอัน โดยค่ำคืนนั้นน้องคอนเนอร์ได้มาชมอยู่ขอบเวทีเพื่อเฝ้าดูนักมวยปล้ำคนโปรดของน้องได้ต่อสู้ ซึ่งด้วยความที่เป็นมะเร็งและน้องจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เรื่องราวของน้องคอนเนอร์จะเป็นที่รับรู้ของผู้คนเป็นจำนวนมาก น้องคอนเนอร์มีความรักในมวยปล้ำเป็นอย่างมาก และค่ำคืนนี้จึงเป็นโอกาสที่สำคัญในชีวิตของน้อง ที่จะได้มีความสุขกับสิ่งที่น้องรัก และอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ท้ายที่สุดในค่ำคืนนั้นแดเนียลไบรอันนักมวยปล้ำคนโปรดของน้องคอนเนอร์ก็สามารถคว้าชัยชนะ และได้เป็นแชมป์โลกถึง 2 เส้นอย่างยิ่งใหญ่ แดเนียลไบรอันได้เข้าไปสวมกอดกับน้องคอนเนอร์ด้วยความรักที่เป็นสายใยระหว่างนักมวยปล้ำและแฟนมวยปล้ำซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้น้องคอนเนอร์นั้นมีความสุขและรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก รวมถึงแฟนๆมวยปล้ำทุกคนที่ได้เห็น และได้รับรู้เรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้ก็รู้สึกประทับใจมากเช่นกัน แต่ทว่าซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน น้องคอนเนอร์ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว และของทุกคนที่ได้รับรู้ถึงความรักในมวยปล้ำของน้องคอนเนอร์ หากคุณสนใจที่จะรับชมเรื่องราวของน้องคอนเนอร์แบบเต็มๆ สามารถรับชมกันได้ ซึ่งเราเคยทำวิดีโอเรื่องราวของน้องคอนเนอร์เอาไว้ แนะนำว่าไม่ควรพลาด อยากให้ทุกท่านได้ชมกันจริงๆนะครับ อันดับ 1 มิตรภาพในวันที่ต้องยุติอาชีพ เลิกปล้ำและอำลาสังเวียน และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งกับเรื่องราวสุดประทับใจที่เกิดขึ้นในศึก WrestleMania โดยย้อนกลับไปในศึก WrestleMania ครั้งที่ 26 ในแมตช์การปล้ำระหว่าง The Undertaker ที่จะต้องสู้กับชอนไมเคิลส์ที่ก่อนหน้านั้นทั้งสองก็เคยสู้กันมาแล้วในศึก WrestleMania เช่นกัน และจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของชอนไมเคิลส์หลังจากความพ่ายแพ้ของชอนไมเคิลส์เมื่อปีที่แล้วทำให้ชอนรู้สึกคาใจจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ต่อสู้กับ Undertaker อีกครั้ง จนในที่สุดก็ได้ดังสมใจต้องการ แต่ว่าครั้งนี้มีกติกาที่ต้องเดิมพันด้วยอาชีพ นั่นก็คือหากชอนไมเคิลส์พ่ายแพ้อีก เขาจะต้องเลิกปล้ำไปตลอดชีวิต การต่อสู้ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 26 ชอนไมเคิลส์และ Undertaker เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองทุ่มเทต่อสู้กันอย่างสุดชีวิต จนกระทั่งท้ายแมตช์ที่สภาพของชอนแทบจะยืนขึ้นไม่ไหวแล้ว แต่ใจก็ยังสู้อยู่ ทางด้านของ Undertaker ก็เห็นอย่างนั้น ก็ไม่ต้องการที่ทำให้เพื่อนร่วมอาชีพต้องสิ้นสุดลงในคืนนี้ แต่ทว่าชอนไมเคิลส์ก็ไม่ลังเลใดๆแล้ว และต้องการที่จะรู้ผลลัพธ์ให้ได้ แต่แล้วผลที่ออกมาก็คือ Undertaker สามารถเอาชนะได้เป็นครั้งที่ 2 ทำให้ชอนไมเคิลส์ต้องเลิกปล้ำในค่ำคืนนั้น ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะมีความแค้นกันมากแค่ไหน แต่ถึงอย่างไรทั้งสองต่างก็เป็นนักมวยปล้ำรุ่นใหญ่ที่อยู่ในวงการมานาน ภายในใจต่างก็เคารพซึ่งกันและกัน และเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างนั้น นั่นก็คือการยุติอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำของชอนไมเคิลส์หลังจากจบแมตช์ Undertaker จับมือชอนไมเคิลส์เพื่อพยุงให้ยืนขึ้นมา ทั้งสองมองตากันด้วยความเข้าใจ และเคารพในผลที่ออกมา ก่อนที่ทั้งสองจะสวมกอดกันด้วยมิตรภาพที่มีต่อกันเป็นเวลาหลายสิบปี ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจแก่แฟนๆมวยปล้ำและทุกคนที่ได้เห็น ทุกคนประทับใจและปรบมือให้กับทั้งสองตำนานนักมวยปล้ำและเป็นการอำลาให้กับชอนไมเคิลส์เพื่อยุติอาชีพการเป็นนักมวยปล้ำอย่างสมบูรณ์แบบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เหตุการณ์ที่น่าประทับใจในศึก WrestleMania ใน 5 อันดับนี้คุณผู้ชมรู้สึกประทับใจกับเหตุการณ์ไหนมากที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลและสคริปต์จากแฟนเพจ World Wrestling Mania ถ้าใครชื่นชอบบทความเบื้องหน้าเบื้องหลังของการมวยปล้ำก็สามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และสามารถสนับสนุนสถานีมวยปล้ำได้โดยการเป็นสมาชิกที่ช่องของเรา อย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเพื่อที่ไม่พลาดจากอันดับตอนใหม่ๆแบบนี้อีก และคอนเทนต์อื่นๆที่เกี่ยวกับมวยปล้ำสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ